สวัสดีค่ะ วันนี้วิภาทำขนมตะลุ่มใบเตย ขนมตะลุ่มจะต่างจากขนมถ้วยตรงที่หน้าของมันจะเป็นหน้าสังขยานะคะ และวันนี้วิภาทำแบบหน้าสังขยาเนี่ยเนื้อเนียนสุดๆเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาทำไปพร้อมๆกันเลย เริ่มจากการทำตัวแป้งใบเตยนะคะ เตรียมอ่างผสมใส่แป้งข้าวเจ้า 60 กรัม แป้งมัน 20 กรัม น้ำตาลทราย 55 กรัม เกลือป่น 1/4 ช้อนชา น้ำใบเตยเข้มข้นค่ะ 200 มิลลิลิตร และสุดท้ายหัวกะทิ 150 มิลลิลิตร คนทุกอย่างให้ละลายเข้ากันดีเลย แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยในส่วนของตัวแป้งนะคะ เอาไปพักไว้ก่อน เพื่อที่จะมาทำในส่วนของหน้าสังขยาค่ะ วิจะใช้ไข่เป็ด 2 ฟองและไข่ไก่ 2 ฟองนะคะ ไข่เป็ดเนี่ยมันแข็ง ไข่ไก่เนี่ยมันอ่อนค่ะ เราเอามาผสมกันก็เพื่อที่จะให้เนื้อสังขยาของเราเนี่ยมีความนุ่มนวลพอดีพอดีค่ะ ต่อด้วยหัวกะทิ 160 กรัม น้ำตาลมะพร้าว 120 กรัม และสุดท้ายเกลือป่น 1/4 ช้อนชา ใช้ใบเตย 6 ใบนะคะ ล้างสะอาดแล้วแล้วก็แห้งจากน้ำแล้วค่ะ เอานำมาขยำค่ะ ขยำขยำให้ไข่และน้ำตาลปี๊บเนี่ยละลายเนี่ยค่ะ ละลายดีแล้วเอาใบเตยทิ้งไปนะคะ แล้วก็วิจะนำมากรอง 1 ครั้งค่ะ เพื่อให้เศษอะไรอะไรมันออกไป เนื้อสังขยาของเราจะได้เนียน เสร็จเรียบร้อยทั้งตัวแป้งใบเตยและสังขยาไปหยอดลงถ้วยตะไลกันได้เลยค่ะ วิก็ได้ตั้งน้ำไว้รอแล้ว ตอนนี้น้ำเดือดแล้วนี่ค่ะ ตอนที่วิตั้งน้ำเนี่ยวิก็ตั้งถ้วยไว้แบบนี้เลยนะคะ ถ้วยจะได้ร้อนไปด้วยค่ะ ระหว่างที่เราหยอดแป้งเนี่ยแป้งมันจะได้สะดุ้งไม่นอนก้น เดี๋ยวเราจะหยอดตัวแป้งใบเตยลงไปก่อนนะคะ คนทุกครั้งค่ะ แล้วก็หยอดลงไปครึ่งถ้วย ระหว่างที่หยอดเนี่ยให้เบาไฟนะคะ เป็นไฟอ่อนๆ ไม่เช่นนั้นเนี่ยมันจะลวกแขนนึ่งทิ้งไว้ไฟกลาง 7 นาทีค่ะ พอครบ 7 นาทีแล้วเปิดนะคะนี่ค่ะ แป้งของเราสุกแล้ว เราจะหยอดสังขยาต่อเลย เบาไฟเป็นไฟอ่อนนะคะ ไม่งั้นลวกแขน คนทุกครั้งเหมือนกันค่ะ หยอดลงไปให้เต็มถ้วยได้เลย เดี๋ยวครั้งนี้เนี่ยเราจะใช้ไฟอ่อนสุดๆเลยนะคะ อ่อนเท่าหัวไม้ขีด อ่อนเท่าที่จะอ่อนได้ค่ะ อันนี้ขอเน้นย้ำเลยนะคะ นึ่งไฟอ่อนสุด 10 นาทีค่ะ พอครบ 10 นาทีแล้วปิดแก๊ส เปิดมาดูเลยค่ะ นี่ค่ะเป็นไงคะ หน้าสังขยาของเราเนี่ยเนียนกริบเลยนะคะ เนื่องจากเราใช้ไฟอ่อนสุดๆในการนึ่งค่ะ ยกไปพักไว้ รอให้เย็นตัวลงให้สนิทนะคะ จึงจะแคะออกมาจากถ้วยได้ ตอนนี้ก็เย็นตัวลงสนิทแล้ว วิจะใช้ช้อนนะคะ ในการแคะค่ะ แต่ถ้าใครมีไม้พายก็สามารถใช้ได้เลยนะคะ จิ้มลงไปนิดเดียวเราก็สามารถงัดขึ้นมาได้เลยค่ะ เขาจะร่อนนะคะ ไม่ติดถ้วยเลย เป็นไงคะ ตัวแป้งใบเตยเนี่ยเนียนมากๆเลยค่ะ เนียนทั้งแป้งใบเตย เนียนทั้งหน้าสังขยาเลยนะคะ แล้วก็ทั้ง2ชั้นเนี่ยมันจะไม่ลื่นแยกออกจากกันนะคะ เขาจะเกาะกันดีสำหรับสูตรที่ให้ไปวันนี้เนี่ยถ้าทำจนหมดแป้งสามารถทำได้ถึง 25 ถ้วยค่ะนี่นะคะ เราก็สามารถแคะใส่กล่องได้แบบนี้เลยค่ะ ได้ 5 ชิ้นกล่องเบอร์ขนาด 100 ซีซีค่ะ นี่ปิดฝาทำขายได้เลยนะคะ เนี่ยสวยงามรสชาติอร่อยมากๆค่ะ แป้งด้านล่างไม่หวานจะหวานที่สังขยาด้านบนนะคะ ลองไปทำกันดูเลยค่ะ วันนี้วิลาไปก่อน สวัสดีค่ะ